คุณยายคุณยาย
ซุกซน family ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะคะ
ไปไหนล่ะคุณยาย
ไปเที่ยว
คุณยายจะไปเที่ยวเหรอ
ใช่
ไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไปเที่ยวตรงนู้นน่ะ
โอ้โหจะไปกับใครอ่ะ
ไป
นัดหนุ่มๆไว้หรือเปล่า
ใช
โอ่้คุณยาย แก่ปูนนี้แล้วไปเดินไปเถอะเดินดีๆนะคุณยาย อือหือ แม่มีนัดหนุ่มๆไว้ด้วย
กลับมาแล้ว
ฮะ
กลับมาแล้ว
คุณยายกลับมาแล้วเหรอ
ใช่
โอ้คุณยายไปเที่ยวสนุกไหม
ไป สนุก
แล้วคุณยายทำไมเป็นไรหลังค่อมอ่ะหลังไม่ดีเหรอ
คุณยายเขาก็ต้องทำแบบนี้สิ
ฮะ
คุณยายเขาต้องทำแบบนี้สิ
คุณยายปวดหลังเหรอ
คุณยายไม่ได้ปวดหลัง
แล้วเป็นอะไร
คุณยายแค่หน้าค่อม
หลังค่อมเหรอ
ใช่
โอ้ คุณยายนี่ผมเริ่มงอกแล้วใช่ไหม
ชอบ
โอ้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว
สาม
สามอะไร
คือวันไง
ฮะ
สามคือวันยายเพิ่งโตแล้ว
อายุกี่ขวบแล้วยายอ่ะ
2 ขวบ
โอ้ยายอายุ2 ขวบเหรอ
ใช่
โอ้ทำไมโคตรแก่เลยอ่ะ ฮะคุณยาย
ยายก็ต้องแก่สิ
ทำไมล่ะครับ
เพราะคุณยาย เป็นคุณยายน่ะยายก็ต้องแบบนี้สิ
เหรอครับแล้วคุณยายจะไปไหนต่อครับเนี่ย
ใช่ ไปหาตรงนู้นน่ะ
โอ้ โหมีกระเป๋าด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่
โอ้โหคุณตาซื้อให้เหรอครับ
ใช่
โอ้โหซื้อแพงไหมครับ
คือแพง
กี่บาท
4-5 บาท
4-5 บาทโอ้โห4-5 บาทสมัยนั้นมันจะแพงมากใช่ไหม
ใช่
มีสร้อยด้วยเหรอเนี่ยคุณยาย่
ใช
โอ้สร้อยไข่มุกกันเนี่ย ไหนขอดูหน่อยได้ไหมครับ ไหนไหนไหนมาดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้โห น่าจะแพงน่าดูใช่ไหมครับ
ใช่เพลง
โอ้แพงโอ้ไหนคุณยายลองหัวเราะ <laughs> สิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหคุณยาย คุณยายหัวเราะดีๆหน่อยโฮโฮโฮ
ฮ่าฮ่า
โอ้ ไปยังคุณยายจะไปยัง
ยัง
ยังเหรอ
ใช่
อ๋อคุณยายจะไปเที่ยวไหนอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไปตรงนู้น
ไปสวัสดีนะครับคุณยาย คุณยายไม่เดินหลังค่อมแล้วเหรอ อ้าวคุณยายลืมตัวเหรอ ฮะ อ๋อไหนคุณยายเดินกลับมาใหม่ค่อยๆเดินมานะอย่าระวังล้ม โอ้ย โอ้ลำบากเลยเนาะเกิดเป็นคนแก่เนี่ยนะ แก่ตัวเข้าก็ลำบากเดินเหินก็ลำบากใช่ไหม
เดินยังไงเดินยังไง
โอ้โหตายแล้ว
ยายเดินอย่างนี้เลยอะ
โอ้คุณยาย สังขารก็ไม่ค่อยดีแต่อยากไปเที่ยวใช่ไหม
คุณยายเต้นได้ไหมคุณยายเต้นได้ไหม
อ๋อ คุณยายเต้นเป็นไหมคุณยาย
3 4เย้ยฟ้า
เฮ้ย
ท้าดิน
เฮ้ย
ได้ยิน
เฮ้ย
ถึงสวรรค์
เฮ้ย
ปิดนรกเปิดสวรรค์
เฮ้ย เฮ้ย
เทวดา
เฮ้ย
ลงมาเชียร์1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
เฮ้ยโอ้โหคุณยายเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าเหรอ
แก่ก่อน
โอ้คุณยายเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าเหรอครับเนี่ย
คุณยายแก่แล้วคุณยายแก่แล้วทำไงคุณยายเดิน
โอ้คุณยายแก่แล้วครับคุณยาย โอ้ยไปคุณยายกลับบ้านเลยครับ โอ้สวัสดีนะครับคุณยาย
เย้ยฟ้า
เฮ้ยเย้ยไฟอีกแล้ว
ท้าดิน
เฮ้ย
ได้ยิน
เฮ้ย
ถึงสวรรค์
เฮ้ย
ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์1
เฮ้ย
2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 คุณยายกลับบ้านค่ะคุณยาย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยคุณยาย โอ้คุณยาย